กาละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว บนโต๊ะเสวยของพระราชาองค์หนึ่ง มีถาดที่ถูกปิดไว้อย่างมิดชิดใบหนึ่งวางอยู่ พระราชากำชับว่า นอกจากพระองค์แล้วห้ามใครเปิดดูในถาดนั้น และห้ามยกออกไปที่โต๊ะเสวยของพระราชาโดยเด็ดขาด แต่มหาดเล็กคนหนึ่งมีหน้าที่เก็บเครื่องเสวยของพระราชา เขาสงสัยเป็นอย่างมากว่าในถาดนั้นมีสิ่งอะไรอยู่ เมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ในห้อง เขาจึงแง้มฝาถาดขึ้น และสิ่งที่เขาเห็นก็คือซากงูที่มีสีขาวทั้งตัว เขาหยิบเนื้องูขึ้นมาชิมว่ามีรสชาติเป็นเช่นไร ถึงได้ทำให้พระราชาหวงแหนมาก แต่กลับจืดชืดไม่ต่างอะไรจากน้ำเปล่า เขาจึงยิ่งสงสัยมากขึ้นว่าทำไมพระราชาถึงได้หวงแหนเนื้องูสีขาวที่จืดชืดนี้ กระทั่งวันหนึ่ง แหวนวงสำคัญของพระราชินีได้หายไป และมหาดเล็กก็ถูกสงสัยว่าเป็นคนขโมยไป ขณะกำลังถูกทหารจับตัวไปสอบสวน ระหว่างทาง เขาก็เห็นเป็ดสองตัวกำลังคุยกัน เขาได้ยินเสียงเป็ดตัวหนึ่ง บอกว่ามันกลืนแหวนลงไปในคอของมันเอง จึงแจ้งทหารว่าเป็ดสองตัวนั้นเป็นคนขโมยไป เมื่อผ่าท้องของเป็ดออกดูก็พบว่ามีแหวนอยู่ในนั้นจริงๆ มหาดเล็กจึงรู้ว่า พระราชาหวงแหนเนื้องูขาว เพราะมันสามารถทำให้ใครก็ตามที่ได้กินเข้าไป เข้าใจภาษาสัตว์ได้นั่นเอง พระราชินีดีใจมากที่ได้แหวนคืน จึงคิดจะมอบรางวัลให้กับมหาดเล็ก เขาจึงขอม้าหนึ่งตัว พร้อมกับเงินจำนวนหนึ่ง เพื่อที่จะออกเดินทางไปท่องเที่ยว หลังจากออกเดินทางได้ไม่นาน ขณะที่มหาดเล็กกำลังจะข้ามแม่น้ำ เขาก็ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือ เมื่อเดินไปจนถึงต้นเสียงก็พบกับปลาสามตัว ถูกขังอยู่ในแอ่งน้ำที่กำลังแห้งขอด เขาจึงนำปลาสามตัวไปปล่อยลงในแม่น้ำ ปลาซาบซึ้งในน้ำใจของเขามาก และสัญญาว่า สักวันหนึ่งจะตอบแทนบุญคุณ ขณะที่เขากำลังจะเดินต่อ เขาก็ได้ยินเสียงตะโกนอีก หยุดก่อน หยุดก่อน เสียงดังขึ้นมาจากเท้าของเขา เมื่อก้มลงไปดู จึงเห็นราชามดดำกำลังพาฝูงมดย้ายถิ่นฐาน เขาจึงหยุดรอให้มดเดินผ่านไปจนหมด ราชามดดำซาบซึ้งในน้ำใจของเขามาก จึงสัญญาว่าจะตอบแทนเขาเมื่อมีโอกาส มหาดเล็กเดินทางต่อไปอีกสักพัก ม้าของเขาก็ถูกงูกัดตาย ขณะที่กำลังจะฝังซากม้า เขาก็เห็นกาผอมโซฝูงหนึ่ง จึงให้ซากม้าเป็นอาหารแก่กา กาเหล่านั้นซาบซึ้งในน้ำใจของเขามาก และสัญญาว่าวันหนึ่งจะตอบแทนเขา มหาดเล็กเดินทางต่อไปจนกระทั่งถึงเมืองแห่งหนึ่งที่พระราชากำลังจัดงานเลือกเฟ้นผู้ที่เหมาะสมเพื่ออภิเษกกับเจ้าหญิง ด้วยความงดงามของเจ้าหญิงทำให้มหาดเล็กตกหลุมรักในทันทีจึงลงสมัครคัดเลือกด้วย เมื่อถึงวันคัดเลือกพระราชาได้โยนแหวนลงไปในแม่น้ำแล้วกล่าวว่า ใครงมแหวนขึ้นมาได้จะได้อภิเษกกับเจ้าหญิง เมื่อได้ยินเช่นนั้นทุกคนต่างวิ่งกรูกันลงไปในแม่น้ำเว้นแต่มหาดเล็กที่ยืนอยู่ริมฝั่งเพราะว่ายน้ำไม่เป็น ทันใดนั้นก็มีปลาสามตัวคาบแหวนขึ้นมาให้พร้อมกับกล่าวว่า เราเอาแหวนมาตอบแทนท่านที่ท่านเคยช่วยชีวิตเรา มหาดเล็กรีบนำแหวนไปให้พระราชาทันทีแต่เมื่อเจ้าหญิงรู้ว่าเขาเป็นเพียงแค่มหาดเล็กจึงไม่พอพระทัยสั่งให้ทหารโปรยข้าวฟ่างหนึ่งกระสอบลงไปบนพื้นแล้วกล่าวว่าเจ้าจงเก็บข้าวฟ่างให้หมดก่อนวันรุ่งเช้าเพื่อแสดงว่าเจ้าเหมาะสมที่จะแต่งงานกับเรา มหาดเล็กพยายามที่จะเก็บข้าวฟ่างแต่เก็บเท่าไหร่ก็ไม่มีท่าทีว่าจะหมดจนเขาเองก็เริ่มท้อใจ แต่แล้วมดฝูงใหญ่ก็พากันมาเก็บข้าวฟ่างจนหมดในเวลาอันรวดเร็วเป็นราชามดที่เขาเคยช่วยชีวิตไว้นั่นเอง เมื่อเจ้าหญิงเห็นว่ามหาดเล็กสามารถเก็บข้าวฟ่างจนหมดทั้งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้จึงเริ่มใจอ่อนแล้วกล่าวกับมหาดเล็กว่า เจ้าจงไปนำแอปเปิลสีทองที่อยู่บนยอดเขามาให้เราเพื่อพิสูจน์ว่าเจ้าเป็นผู้ที่เหมาะสมที่จะแต่งงานกับเราอย่างแท้จริง แต่เมื่อมหาดเล็กไปถึงก็พบว่าภูเขาลูกนั้นสูงเสียดฟ้า ยากเกินกว่าที่มนุษย์จะปีนขึ้นไปได้ เขาจึงคิดและตัดใจแต่อยู่ๆแอปเปิลสีทองก็หล่นลงมา เมื่อแหงนหน้าขึ้นไปดูก็พบว่าเป็นอีกาที่เขาเคยให้ซากม้าไปนั่นเอง มหาดเล็กได้นำเอาแอปเปิลไปให้เจ้าหญิงและในที่สุดเขาก็ได้ครองคู่กับเจ้าหญิงที่เขาปรารถนาอย่างมีความสุข